ย นั่น แหเอ็นบักใหญ่ปานนั้น ย่านยังมันเข้าเผาตัวไหม อุ้ย ดึงขึ้น ดึงขึ้น ดึงขึ้นเลย ดึงขึ้น อุ้ย อุ้ย จาระเม็ดใหญ่ ย้าย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องกองปราบปลาครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเล่นบ่อหานอยู่อำเภอเลิงนกทาครับ จังหวัดยโสธร หนองบ่ใหญ่เด้ครับ ประมาณ 15 คน มันยังละปลากล่อม บ่จะได้อยู่ประมาณ 14 คนครับผม
มันสิให้ก้อนขึ้นก้อนหิน
มาเบิ่งกันว่าปลา 6 ปีใหญ่ปานใด
จับ จับ
เอาจะได้มายกก้อน มายกก้อน
ครับ ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับยูทูบกองปราบปรามครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เป็นแฮงใจครับผม ตอนนี้ฉลากมี 14 หมายเลขครับ นี่
แขนๆ 14 หมายเลข
ซอยแปะ เป็นผู้ถือถ้วย หมานว่าหมานต้องโทษผู้ซอยแปะ เออ ผู้ถือถ้วยดิ <laughs> อันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
จับแล้วออกมาโควิด
อ้าว
โอ้ มันจะได้กุ้มดังไปจับได้สันนี่
แปด
อ้าว เหลืออีก
มาอ้วนมา
นี่เด้อ จับ จับ จับผู้บนเบานี่ที่ดีเลยนี่ ยูทูบ
เก้า
เอาเลยครับ เอาเลย
อยู่วางซื้อพวกใหม่นี่แม่นบ่
10 อีกสี่ อีกสี่
อีกสาม 11 เลยครับ
เอา 11 แล้ววะ 12
อีกสอง อีกสอง
อีกสองครับ อีกสอง
อีกสอง อีกสอง
ใส่ละ ใส่ละ
พยายอยู่วะ พอดีสองเลยบ่ต้องจับหรอก
13
เอาหลอดซะผู้นี่
เว้ย ผู้อาวุโส 14
เอาหลอด เอาหลอด
ที่พ่อหำ เออ ได้มาเขาเปียกแท้บาดนี่ <laughs> ครับผมกับ 14 ขุนพล สุดห้า จอมสีกแห นำทีมโดยป๋าหำกับป๋ากล้อมครับ ผู้แข็งแข็ง สายอาวุโสครับ บ่อนี่ 6 ปีครับผม เดี๋ยวถ้าป๋าหำห่างแหก่อนครับ เพราะว่ากำนันสิเปิดงาน ป๋าหำบ่ได้นี่ คุณยายให้ได้มื้อนี่ โอ้ พี่อีสองงาน ห่างกัน ไอ้ดอนห่างแหแล้วบ่ เหลือไอ้ดอนครับ เหลือไอ้ดอนห่างแหก่อน อ้าว เตรียมเนาะครับเนาะ สาม สอง หนึ่ง ไป จวดจาดครับ ขอให้โชค ขอให้หมาน ครับผม เฮามาลุ้นกันครับ ว่าสิเป็นจังได โวนโวนทางหัวหน้าสุนทรไปแล้วครับ ตอนนี้ มาแล้ว บุ้ยครับ บุ้ย เอา น้ำบ่แม่นตื้นเด้อครับ น้ำ 3 เมตรครับผม ตามบ่ ตามหมู ตามบ่ อุ้ย โอ้โหย อุ้ย มาแล้วครับ มาแล้วครับ ตัวแรกแหกหมาน สำหรับตาหมู อุ้ยครับ กระโหใหญ่ครับ จระเม็ดใหญ่ครับ กระโหใหญ่ครับ ดอกนั่นครับ อ้าว มาหาปลาของนู่นนี่ ว้าย <laughs> ออกซ้ำ อุ้ย กระโหใหญ่ครับผม เอา ตาหมูยังปลดซะแล้วอยู่ครับ ซาแล้ว ตาหมูซาแล้ว โอ้โห หัวหน้าสุนทร โอ้ย คุณครับ คุณครับ โอ้ย เอา ดึงขึ้นมาเบิ่ง อุ้ย โอ้ย โอ้ย อุ้ย จระเม็ดใหญ่ครับ คือว่าสาวขึ้นมาโลด สาวขึ้นมาแพ้นั่น อุ้ย จักวีกับ โอ้ย โอ้ย บ่อยคักก็บ่อย โอ้ย ครับ พูน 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 หัวหน้าสุนทรครับ อ้าว ใส่เวลาปลดหลายเติบแล้วครับตอนนี้ จังใดป๋า จังใด เอา ฮึด มาแล้วครับ หนึ่งบิ๊กหวาย ฮึด โอ้โหย อุ้ย อุ้ย เอ้ย เอา เอา อุ้ย ดึงโลด ปลา สาวโลด สาวโลด สาวขึ้นมาโลด มันบ่ขาดดอกปานนั้น เอ้ย สองหางครับ ได้จักหาง สอง สาม สองหางครับผม อู้ มา ตะมัว ตำบ่ ตำอยู่ว่าซั่นครับ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นเลยนั่น แหเอ็นบักใหญ่ปานนั้น ย่านยังมันเข้าเผาตัวไหม อุ้ย ดึงขึ้น ดึงขึ้น ดึงขึ้นเลย ดึงขึ้น อุ้ย อุ้ย จาระเม็ดใหญ่ ย่า เฮ้ย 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 เอาตู้ คักของเรา หมูปทุมราช โอ้ สมฉายาครับ ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ครับ ใหญ่ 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 ใหญ่อีหลี โอ้ย